อินดี้พีเดียเมืองไทย ห้องสมุดที่รวบรวมศิลปินอินดี้ที่เยอะที่สุดในสยามประเทศ สยามแนว รายการของคนแนว ที่ผลิตโดยคนแนวเพื่อคนแนว แห่งสยามประเทศ สยามพาซ่า ช่วงที่จะพาคุณไปซ่า พาคุณไปซิ่ง บุกตะลุยทุกกิจกรรม ทั้งในกระแส นอกกระแส กิจกรรมหาดูยากของคนพันแนวแบบมันล้ำเส้น ดนตรี 360 องศา ช่วงสุดฮอต เปิดรับฟังความคิดเห็นของเหล่าบรรดา กูรูคนดนตรีที่จะมาคอมเมนต์เพลงให้กับเหล่าศิลปินอินดี้เพื่อให้คนทำเพลงได้นำไปพัฒนาต่อ Indie We Release เพลงเพราะ เพลงฮิต เพลงดีที่คนอินดี้ไม่ควรพลาด จับตาดูให้ดี MV ที่เราเปิดต่อไปนี้ อาจเป็นเพราะคุณส่งมาเราเปิดให้ ติดตามทุกกิจกรรมความแนวที่กำลังจะอุบัติขึ้นได้ที่ พฤศจิกายนนี้ 2555 ความแนวกำลังจะมา